วันนี้นะครับมาทำขาตั้งคู่นะครับของสกูปปี้นะครับ เพราะว่า เวลาเราถอดน็อตที่เขาล็อกมาแล้ว ขาตั้งมันชอบตกลงไปนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ผมก็เลยทำแบบง่ายๆเลยนะครับ ผมจะตัด เหล็กนะครับที่ ตรงนี้แหละเหล็กที่เป็นรูขึ้นไปล็อกกับรูน็อตตัวดำๆนี่นะครับรูดำๆนี่ เพราะว่ามันจะล็อกกันอยู่ ผมจะตัดออกนะครับ ตัดให้มันแล้วก็ใส่น็อตตัวที่เดิมตัวที่ล็อกอะล็อกขาตั้งอะใส่เข้าไป แล้วก็เอาสปริงขึ้นไปเกี่ยวไว้นะครับ นี่เกี่ยวใส่น็อตตัวนี้เข้าไปที่เดิม แต่ผมตัดตรงที่ขาตรงรอบๆนะออกนะครับ ทำแบบไม่ง่ายเลยนะครับ ไม่ต้องทำยุ่งยาก ไม่ต้องไปหาช่างก็เอาเอาเลื่อยตัดเหล็กนี่นะครับ ตัดออกนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมออกแบบมาให้ประชาชนใช้ยากขนาดนี้นะครับ เพราะว่าออกแบบมามีน็อตล็อกขาไว้นะครับ อันนี้คนที่บ้านเขาไม่รู้นะครับ เขาไม่ได้ถอดน็อตตัวนี้ออก พอไม่ถอดน็อตตัวนี้ออกก็ ยกกันนะครับ ยกกันจนตรงนี้โบนะครับ เดี๋ยวต้องมาเชื่อมกลับนะครับ แล้วก็ผมก็จะ ผมก็ตัด เอาเลื่อยตัดออกตรงนี้นะครับเลื่อยตัดเหล็กตัดออก แล้วก็ตัดทางนี้ออกนะครับ แต่เราต้องล้มเอียงรถไปประมาณนี้นะครับ มันจะได้ทำง่ายนะครับ เอียงรถไปประมาณนี้ ถ้าเราเอียงรถไปก็ทำง่ายแล้วนะครับ นี่ ต่อไปสปริงก็จะเอามาเกี่ยวที่เดิมนะครับ เอาไปตำแหน่งเดิมนะครับ แต่ไม่ได้อยู่กับตัวนี้นะครับ เพราะว่าขาที่นะครับ ขาที่มันออกมาตรงนี้นะครับ ขาขาที่ออกมาตรงนี้ ขานี้มัน เกี่ยวสปริงมันมันอยู่ในตัวเดียวกับตัวนี้มันเกี่ยวสปริงยากนะครับ เพราะว่า มันจะไม่ล็อกนะครับ ผมก็เลยมาตัดตรงนี้ออกนะครับ ตัดตรง ตัดตรงนี้ออกแล้วก็ตัดตรงนี้ออก ทำเองเลยนะครับ เวลาเราใส่สปริงเข้าไปเราก็หาลวดมาแล้วก็ให้เด็กมาดึงยืดให้ ยืดมาใส่ตรงนี้นะครับ สปริงข้างบนเราก็จะใส่ตัวนี้นะครับ ขันตัวนี้เข้าไปนะครับ นี่นะครับตำแหน่งที่มันอยู่ก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ ตัวนี้นี่ แล้วก็ข้างบนก็จะมีเหล็กตัวนี้นะครับ เหล็กตัวนี้ นี่ เป็นที่เกี่ยวสปริงไปใส่กับขา แต่มันยึดอยู่ตัวเดียวกันกับตัวนี้นะครับ มันอยู่ยากนะครับ มันจะตกลงอยู่เรื่อยนะครับ แล้วก็มาตัดตรงนี้ออกเห็นไหม ตัดตรงนี้ออก ตัดตรงนี้ออก แล้วก็ใส่สปริงขึ้นไปนะครับ นี่ครับก็ ต้องจอดรถเอียงประมาณนี้นะครับนี่ ใครก็ทำได้นะครับ ไม่ต้องไปหาช่างนะครับ แต่เวลาใส่สปริงถอดสปริงมันก็ยากๆสักหน่อย นะครับ ก็ทำเสร็จแล้วนะครับ นี่มันชอบล็อกไม่อยู่ใช่ไหม ไม่ต้องไปเปลี่ยนขาใหม่นะครับ ตัดออกเลยนะครับ มันไม่อยากอยู่ใช่ไหม ต่อไปนี้ จะอยู่ดีรักแลเลยนะครับคราวนี้ แล้วก็ขยับมาใส่รูล่างนะครับ มันจะตึงอีกนิดนึงนะครับ ชุดนี้เป็นชุดปรับสปริงนะครับ